สำหรับ PROXIE รู้สึกไงบ้างครับคนไม่คุย12ยัง11อยู่
12 แล้วครับผม
12 แล้วครับ 12แล้วครับ12 แล้วครับ
เรียกว่ากระแสตอบรับดีเกินคาดอย่างนี้เป็นไงบ้างสำหรับเราแต่ละวง
จริงๆพวกเราก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับที่มีส่วนร่วมทำให้เพลงคนไม่คุย Challenge ของพวกเราเนี่ยเกิดขึ้นมาขอบคุณพี่ๆศิลปินดารานักแสดงทุกท่านด้วยที่ทำ challenge ของพวกเราตามแพลตฟอร์มต่างๆทำให้เพลงของพวกเราก็แบบรู้จักไปที่วงกว้างมากขึ้นคนก็มาฟังเพลงเรามากขึ้นแล้วก็มาดู MV มากขึ้นและรู้จักวงพวกเรามากขึ้นก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
12 ล้านวิวเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับพี่การของการคนมาติดตามเยอะขึ้นการเดินอะไรคนอาจจะรู้จักมากขึ้นอย่างเงี้ยเล่า moment ตรงนี้ให้ฟังหน่อย
จริงๆชีวิตที่เปลี่ยนมากขึ้นอันดับแรกเลยครับตื่นเช้ามากขึ้น <laughs> เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเราก็แบบว่าซ้อมปกติเราจะตื่นมาแบบช่วงแบบสายๆบ้างมาซ้อมเต้นเย็นๆแต่ว่าหลังๆพอเพลงมันเริ่มมีกระแสมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็มีลูกค้าบ้างมีงานจ้างต่างๆ
ทำงานนะ
เข้ามามากขึ้นพวกเราก็ได้ทำงานมากขึ้นซึ่งเรายินดีและตอนนี้ก็ยังว่างอยู่
อ่า
ยังว่างอยู่
นะ พวกเราก็ยัง happy นะครับสามารถติดต่อพวกเราได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้นะครับแล้วก็พวกเราน้องๆทุกคนก็ happy มากขึ้นแต่ว่าอาจจะมีน้องๆบางคนที่อาจจะเป็นช่วงที่กำลังแบบเรียนด้วยสอบด้วยก็อาจจะต้องแบบเหนื่อยเป็นพิเศษหน่อยเช่นแบบน้องกรณ์น้องวิกเตอร์หรือว่าน้องบางคนที่เตรียมเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างวิกเตอร์พอมันแบบฮอตมากขึ้นเราแบ่งเวลาเรียนกับการทำงานยังไงบ้าง
ครับก็เวลาว่างอะไรเงี้ยครับถ้ามีเวลาว่าง
แล้วเราแบบว่าจริงๆรู้สึกว่าตัวเองฮอตขึ้นไหมลูก
ฮอตขึ้นเหรอ
ฮอตขึ้นแบบดังขึ้น
เออ
famous มากขึ้น
หลังจากเพลงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่อยครับผมรู้สึกว่า PROXIE โดยรวม
อืม อ่ะพี่คิมก่อน
พี่คิมนะครับพี่คิม
ถามว่าไงคิม
มาทางนู้นก่อนไล่มาทีละชั้น
ครับผม
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะดังแล้ว
ก็อย่างที่พี่การบอกไปเลยครับผมตื่นเช้ามากขึ้นไม่แต่ก็คือแบบรู้สึกว่าพวกเราแบบ
เอ้าคุณก๊อปปี้วางอ่ะ
เหมือนมีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยครับผมเพราะว่าในการที่เราต้องไปออกสื่อแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องสำรวมกิริยามารยาท <laughs> นิดนึง
อ่า
ก็ดีครับผมเพราะว่าพ่อติ๊กเราสอนมาดีครับ
อ่า
ความซนต้องลดลงใช่ไหมลูกเราก็สำรวมอยู่แล้ว
ใช่ ความสนต้องลดลงครับผม แต่ความสนุกยังมีอยู่แน่นอนครับ
เอออ่ะชั้นบนชั้นบน
พี่ พี่โชกุนล่ะลูก
ครับผมก็รู้สึกมีความ
ลงมาไหมเราสับที่กันไหม
<laughs> มันจะตก รู้สึกเหมือนจะมีความแบบเราได้เติบโตขึ้นครับผมแล้วก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องวินัยหรือว่าพฤติกรรมต่างๆครับผมเพราะว่าด้วยความที่ มันเริ่มมีงานติดต่อเข้ามาหลายๆอย่างหรือว่าในแต่ละอาทิตย์ก็จะมีแบบว่าทำงานทุกๆวันครับผมก็รู้สึกว่า enjoy การทำงานมากครับผมแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกเก่งขึ้นอ่ะเราเก่งขึ้นมากจากตอนแรกๆทำไมทุกคนดูช็อกเราคนเดียวเหรอ
อะไร
รู้สึกว่าทุกคนเก่งขึ้นมากจริงๆครับผมใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมครับพี่โชกุน
ขอบคุณชมนะครับพี่
ครับผม
เขินไหมเวลาเดินไปไหนชอบกูชอบกูอะไรอย่าง
โชกุน
อ่า
เงี้ย
ก็มีเขินบ้างครับผมแต่ว่าก็เขินครับผมเขิน
แก้ความเขินตัวเองยังไงเวลาแบบว่า
ก็แบบก็จะ อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
เออ
อ่ะอีกหนึ่งหนุ่มอีกหนึ่งหนุ่ม
อ่ะ อย่างอองลีวันนั้นเห็น
เอาเลยสวัสดีพี่
อย่างอองลี
ตกใจยอดคนดูไลฟ์แบบว่า
สวัสดีพี่ไหม
เกินคาดอะไรอย่างเงี้ยแบบหลายหมื่นอะไรเป็นพันใช่ไหมลูก
ครับก็อย่างแรกเลยขอขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณ USER ด้วยครับแล้วก็พี่ๆศิลปินทุกท่านที่แบบเข้ามาใช้เพลงเรามาเล่นเพลงเรานะครับผมก็ ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ พวกเรา PROXIE นะครับก็ในผลงานครั้งหน้าพวกเราก็จะทำให้เต็มที่และทำให้มันดีขึ้นไปอีกครับ ครับ
แต่วันนั้นเห็นตกใจเรื่องยอดไลค์อะไรอย่างเงี้ยไอยอดชม ยอดผู้ที่เข้ามาชมไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
ไลฟ์เหรอครับ
ไลฟ์ที่เราไลฟ์
ไลฟ์
IG
มันเยอะแบบว่าตกใจไม่เคยแบบว่าดูคนมาดู
จริงๆต้องเรียกว่าเราย้อนไปเมื่อตั้งแต่สมัยแรกๆเลยเราไลฟ์คนดูกันแบบประมาณ10คน20คนนะครับผมแล้วแบบค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆแบบหลังๆก็เป็น100บ้าง200 400 500จนล่าสุดเห็นน้องๆไลฟ์กันเนี่ยคนดูแบบหลายพันเลย
โอ้
จนน้องๆก็แบบบางทีมาเอาลีก็บอกขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูองลีกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออแค่กินข้าวเนาะ
ใช่ใช่
ให้กิน
ครับ
จริง
ใช่ใช่ ก็เท่านี้ไลฟ์ก็ดูไว้เลยนะครับเอาในกินข้าวอยู่ครับ
อ่ะ
เอาพี่กรณ์ลูก
ก่อน
เราเหนื่อยไหม
ก็หนักหน่อยเนาะเรียนด้วยอะไรด้วยพี่หมอ
หนักหน่อยเรียนด้วย
ก็สบายดีครับตอนนี้ยังโอเคอยู่ครับก็พยายาม
เออ
manage ให้ได้อะไรเงี้ยครับแต่ก็สนุกกับการที่ได้มาลุยงานกับเพื่อนๆก็คือรู้สึกเติบโตขึ้นจริงๆครับเพราะว่าทางชีวิตกรก็ไม่เคยแบบยุ่งขนาดนี้มาก่อนแล้วพอมันเป็นอย่างนี้จริงๆก็รู้สึกแบบเราต้องแบบอึดหน่อย
จริงๆเตรียมแผนไว้ไหมว่าเออเราต้องออกเพลงช่วงนี้เราต้องเรียนปีหนึ่งเรียนหมอช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ได้เตรียมเป็นแผน
เออ
ก็คือ พยายามแบบแบ่งสองอย่างแล้วก็ทำแต่ละอย่างให้ดีที่สุดเราไม่ได้แบ่ง
ครับ แต่ว่าก็ไปได้ด้วยดีเนาะ
ก็ยังโอเคอยู่ครับเพราะว่าแต่ถ้าช่วงสอบก็อาจจะ
พักหน่อย
หนักหน่อยแล้วก็อาจจะหายไปสักแป๊บนึง
แต่ยังรับมือไหวนะตอนนี้
รับมือไหวก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าใจก่อนแล้วก็เวลาก่อนไปแบบไปเรียนไปอะไรอย่างนี้ก็แบบ ก็ เอ็นดูก่อนตลอด
การ ปลุกพลังในกลุ่มยังไงบ้างในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่เพราะว่าเราก็ต้องทำงานด้วย
ปลุกพลังน้องๆยังไงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ปลุกใจ
ไม่แต่จริงๆผมว่าหลังๆน้องๆก็เริ่มช่วยๆกันแล้วครับผมเพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะด้วยความที่เราคลุกคลีกันมานานด้วยครับผมเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าโอเค
เออ
อันนี้มันถึงเวลาที่เราต้องแบบตั้งใจแล้วเพราะว่าแบบผมรู้สึกว่าแบบเหมือนบางทีแบบมันต้องจริงจังได้บ้างคือบางทีอาจจะมีเล่นน้องๆอาจจะมีเล่นบ้างแต่ผมว่าหลังๆคือน้องๆก็เริ่มโตขึ้นด้วยน้องก็แบบเฮ้ยพี่ผมว่าเราแบบซ้อมเลยดีกว่าน้องๆเริ่มแบบมีไฟฮึกเหิมมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบไม่ต้องปลุกพลังอะไรมากเพราะว่าเหมือนทุกคนทั้ง6คนก็ช่วยกันหมด
จากคนไม่คุย12ล้านแล้วพี่ว่าหลายๆคนอยากจะฟังซิงเกิลต่อไปบ้าง
เรื่องโปรเจกต์ต่อไปอะไรเงี้ยเราวางยังไงต่อ
มี plan อะไรยังไงไหม
มีไหม
กระซิบหรือว่าแง้มให้พวกพี่หรือแฟนคลับได้ฟังได้ไหมลูก
เอาไม่ใช่เหรอครับ
กระซิบกระซิบ
ไม่คือ
ไม่เราก็คุยกัน
ก็เริ่มมีคุยกันบ้างครับผมแต่ว่าเหมือนตอนนี้อาจจะโฟกัสให้เพลงคนไม่คุยยัง run เพลงไปก่อนแล้วก็เราพยายามจะโปรโมทภาพยนตร์ก่อนเพราะเหมือนตอนนี้เราก็อยากจะโฟกัสภาพยนตร์เพราะว่าภาพยนตร์ก็เพิ่งออกมาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากให้แบบคนมาลองแบบว่าชิมลางงานการแสดงพวกเราดูบ้างดูซิว่าทุกคนแบบชอบพวกเราการแสดงแบบนี้บ้างไหมเราจะได้แบบว่านำทั้งคอมเมนต์ที่ดีคอมเมนต์ที่แบบเอ๊ะเราควรจะปรับปรุงแก้ไขยังไงไปพัฒนา skill ด้านการแสดงเพิ่มขึ้นด้วยครับ แต่เชื่อว่าอาจจะมีถึง100เพลงแน่นอนฮะ
อ่า
กี่อัลบั้มเลยพี่ 100เพลง
ปีไหนดีพี่ปีไหนดี
คนแล้วคนไม่คุยกี่เพลงดีไอ้ยกี่วิวดีเอาเท่าไหร่ดี
ถ้าถึง
คาดหวังไว้เท่าไหร่
ขั้นต่ำเหรอฮะก็จริงๆเราไม่อยาก
100 วิว100 ล้านวิว
ร้อยร้อย
100 วิว
100 ล้านวิว
ร้อยล้าน
อ๋อร้อยล้านเหรอครับจริงๆเราไม่อยากกดดันแฟนๆครับก็อยากให้แบบทุกคนฟังไปเรื่อยๆแล้วกันครับขอให้แบบมีความสุขกับเพลงของเราแล้วก็แบบชอบเพลงเราแค่นั้นก็ดีแล้วครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ไอเตอร์
ในส่วนนิดนึงลูก
ขอบคุณพี่นะครับ